ครับ ครับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า งวดชุดนี้เป็นงวดที่ผมลงไปเมื่อวานแหละครับพี่น้องครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านโทรมาว่าปล่อยให้มันยางให้เมืองแน่กับราคารถได้อีกบ่ผมก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวมื้ออื่นผมมารีวิวให้เมืองใหม่กับปรับลดราคาลงให้ครับพี่น้องครับ เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่อง ผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงสิได้เห็นนำกันครับพี่น้องครับมันบ่เป็นการเอาเปรียบกัน นี่ครับพี่น้องครับเขาเลี้ยงกันได้ครับพี่น้องครับผมสี เปิดราคาหมองแบงหรอกครับพี่น้องครับบ่บ่เว้าหลายดอกครับพี่น้องครับ บ่หมองเอาหรอกครับพี่น้องครับ ผมสิร่วมชุดให้ เป็นงวดถือที่สุดเลยครับพี่น้องครับผมสิเปิดทั้งชุดเปิดทั้งแยงให้ครับพี่น้องซื้อได้ให้ซื้อครับ ถือแท้คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านครับพี่น้องครับบ่มีมัดจำเขาเลี้ยงกันแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเอาชุดแรกนี่ก่อนครับ เป็นแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองอายุสองเดือนครับพี่น้องครับ แม่ก็สิ ร้อยยี่สิบห้าบวกลบครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกก็เป็นลูกผสมบามันเด้อครับพี่น้องครับแม่ก็ติดเล่ครับพี่น้องครับ ถ้าเห็นเรารอบครับพี่น้องครับบ่มีมงเม็ดบ่มีคอนเทนต์เด้อครับ นี่ครับ จับคู่กับแม่นี่ครับเป็นแม่แยกลูกได้ลูกมาสามตัวครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบสองครับพี่น้องครับ แม่ได้ขุนได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผู้ใดทุนหน่อยๆเอาไปท่อมไว้ครับพี่น้องครับบ่มีผิดหวังแน่นอนครับบ่มีขาดทุนแน่นอนครับ เว้าเรียงยกได้ครับพี่น้องครับถ้ายกสามตัวนี้ผมฉีดในราคาแค่สองหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับงวดสามตัวนะครับ สองหมื่นแปดพันบาทนี่ผมส่งฟรีให้อีกสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าแยกเลยครับวันนี้ครับถ้าแยก เมียโค้งนี่ผมฉีดในราคาหนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ นี่ครับเมียโค้งใหญ่ๆนี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาท ถ้าแยกแม่ลูกภู ถ้าแยกแม่ลูกภูผมฉีดในราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันถ้าพ่อแม่พี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ ครับเปิดช่วยให้เรียกครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับ บัดนี้มาเมืองชุด แม่ลูกสามโคมนะครับ นี่ครับแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง แม่ร้อยยี่สิบบวกครับ นี่ครับใจลูกสาวตัวแดงๆลูกสาวก็ อายุประมาณสามเดือนบวกครับแม่รุ่นทองนะครับ โคมนี่แม่รุ่นทองครับนี่ครับ ไทยนับรอบครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียผ่านไปเลยครับ วันนี้แม่ลูกผูครับ ลูกตัวที่สอง แม่ก็สี่ร้อยสามสิบบวกลบสองนี่ครับพี่น้องครับลูกไส้อยู่สองเดือนบวกครับพี่น้องครับ ไทยนรอบครับพี่น้องครับ กำลังกินนมแม่อยู่นี่ครับพี่น้องครับ นี่กับแม่ลูกผูนะครับพี่น้องครับแม่ลูกผูลูกตัวที่สอง แม่ร้อยยี่สิบห้าบวกห้าร้อยสามสิบบวกลบสองครับพี่น้องครับ นี่ครับชุดนี้มันสิมีหกตัวครับพี่น้องครับ ไทยนรอบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไปนำหาลูกเล่ากันครับตัวนี้ นี่ครับตัวลูกตัวหนาขาวนี่ครับลูกผสมบามันนี่ครับพี่น้อง กำลังยางมากอยู่นี่ครับ สำหรับสามโคมนี่งัวหกตัวครับพี่น้องครับ งัวหกตัวเอาไปเลยครับ สี่หมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ เฉลี่ยแล้วถือแม่ตัวละหมื่นหน่อยๆครับถือลูกหลักพันครับพี่น้องครับ แต่ว่าแบบไม่มาถือก็หมาก็แมวครับพี่น้องครับถ้าว่ากันแบบตรงๆครับพี่น้องครับ งัวหกตัวสี่หมื่นแปดพันส่งฟรีอีกสองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าแยก ผมฉีดแม่ลูกเมียนี่ คิดสองหมื่นเพียงๆครับพี่น้องครับ แต่แม่ลูกผู้ผมฉีดน้ำในราคา หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับ ต่อโคมครับพี่น้องครับส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรคือกันครับพี่น้องครับ หรือไกลก็นั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับถ้ายกกระสิสุดคุ้มครับพี่น้องครับ ถ้ายกแค่สี่หมื่นแปดพันบาทได้งัวหกตัวครับพี่น้องครับ เอาไปเลี้ยงยังไงกับขาดทุนครับพี่น้องครับงัวราคานี่ครับพี่น้องครับ มันมองหาไ่เห็นมองขาดหรอกครับพี่น้องถ้าว่ากันตรงๆถ้าว่าไปตกน้ำสางตายครับพี่น้องครับ นี่ครับ จัดโปรสุดคุ้มแน่นอนครับมองเอาเลยครับสี่หมื่นแปดพันหกตัวครับพี่น้องครับ เมียลูกเมียหนึ่งคม เมียลูกผู้สองคมนะครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับบัดนี้มามึง ชุดนี้ครับพี่น้องครับ เป็นเมียลูกเมียกับเมียลูกผู้แล้วครับพี่น้องครับผมจะจับชุดให้น้ำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับเมียลูกเมียเมียร้อยสามสิบบวกครับเมียไทยกลางเขาเนี่ยครับ นี่ครับตัวเมียเพิ่นครับพี่น้องครับ เมียสดๆเด้อครับพี่น้องครับเมียสดๆนี่ครับง้อลูกแรกพร้อมแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ กำลังย่างไปอยู่นี่ครับพี่น้อง ผูกร้านได้กินยาดีครับ นี่ครับลูกสาวลูกผสมบามันตัวสีแดงครับอายุสองเดือนบวกนี่ครับพี่น้องครับ ครับลูกสาวกับเนื้อหนังดีครับน้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกเป็นยางไปหาแม่อยู่นี่ครับ จับคู่กับตัวนี้ครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้ งัวลูกแรกครับพี่น้องครับ ไส้อายุสองเดือนบวกขึ้นกันครับพี่น้องครับแม่ก็ร้อยสามสิบบวกครับพี่น้องครับ สำหรับสองโคมนี่เว้าเลี้ยงมองยกนี่ผมฉีดน้ำแชร์ สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับพี่น้องครับสามหมื่นเก้าพันบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร ถ้าแยกนี่แม่ลูกเมียผมฉีดน้ำสองหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องครับ แม่ลูกผู้สองหมื่นหนึ่งพันบาทครับถ้ายกก็สิคุ้มครับพี่น้องครับ ยกไปเลยครับสามหมื่นเก้าพันบาทครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านน้องแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ครับถ้าเห็นชัดครับพี่น้องครับ วันนี้มามึง ตัวแม่แยกลูกรุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ เพิ่งได้ลูกมาสองตัวครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวตัวนี้งัวอยู่บ้านผมเองครับพี่น้องครับ เป็นงัวคนเลี้ยงอยู่บ้านครับพี่น้องครับใจลูกแดงนะครับพี่น้องครับ แม่รุ่นทองเพราะว่าในคอกเพิ่นมีพอพันธุ์อยู่หันอยู่ครับพี่น้องครับ เอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับ นี่ครับสูงร้อยสามสิบบวกลบสองอ่างๆหนาๆงัวดูหมูสดๆครับพี่น้องครับเชื่องเชื่องครับ ใจลูกขันเทพครับตัวนี้ครับน้ำนมแม่ดีครับพี่น้องครับ สำหรับตัวนี้ ผมฉีดในราคาแชร์หนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทข้อดีของซื้องัวการซื้องัวแม่แยกลูกคือได้ผสมไว้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับ ขายไรเหนือเลยครับพี่น้องครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทั้งข้อกะอย่างที่ว่างไว้ทุกๆคลิปครับพี่น้องครับ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสาใจครับพี่น้องครับมักอีหลีกะจังสั่งปิดมักอีหลีกะจังโทรมาครับ เพราะว่าให้เห็นใจทางคอกน้ำครับพี่น้องครับ ทางคอกนี่ขายถือแล้วครับพี่น้องครับ ขายถือแล้วก็ส่งฟรีให้พร้อม เนื่องด้วย ไม่อยากให้เป็นงัวแพงนะครับพี่น้องครับเวลาไปส่งพ่อแม่พี่น้องผู้เลี้ยง ต่อไปข้างหน้ากะผมก็บ่อยากให้มันเป็นงัวแพงอยากให้มันเป็นงัวถือที่สุด แล้วก็เมืองดีๆครับพี่น้องครับ เมืองชิปดีๆฟังให้เข้าใจคลิปเฮาบ่ได้ถ่ายทำแบบคอนเทนต์ครับพี่น้องครับ ถ่ายทำแบบธรรมชาติที่สุดจากกล้องโทรศัพท์มือถือเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ บ่มีการตัดต่อครับหม่องดีก็ลงหม่องบ่ดีก็ลงครับบ่มีหมกเม็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับขายในราคาแบ่งปัน นี่แบ่งปันพี่แบ่งปันน้องให้มีกำไรทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ ถึงกระแสงัว สิขยับราคาขึ้นแต่ว่าของเฮากะ ขายถือคือเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับ สาเหตุที่ขายถือได้ก็คืออย่างผมนำเรียนไปแหละครับพี่น้องครับ บางที่ขายงัวผูขายงัวเนื้อออกได้ที่มาน้ำกันที่ไม่ได้ลงใน YouTube มันกับปรับลดราคาลงได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับมาเมืองแม่ลูกเมียคมนี่ครับ ลูกตัวที่สองครับอายุสามเดือนบวก น้ำนมแม่ดีครับแม่โบดเครื่องดำครบเครื่องครับ ท้องนี้เพิ่งกะเสื่องล้านมาเนาะครับพี่น้องครับเสื่องพอบ้านๆมา ท้องหนาพ่อแม่พี่น้องกะไปหาพอดีๆเซลครับ นี่ครับสูงร้อยสามสิบบวกลบสองนี่ครับพี่น้องครับ โคมนี่สองหมื่นสามพันบาทนะครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันบาทส่งฟรีให้ สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเจ็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับนี่ครับตัวลูกสาวหนาๆครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่โบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ท้องนาก็ไปหาพอดีๆ แซวครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นส่งลูกอยู่ครับตัวนี้ครับ ส่งลูกเราก็เป็นงัวโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ ท้องนี้เพิ่นอาจสิซึ่งพอขาวมากก็ได้ครับพี่น้องครับมันก็เลยออกมาคือพอครับพี่น้อง นี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่นะครับพิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ คมนี้ผ่านไปไปเมืองคมแม่ลูกเล่ครับพี่น้องครับ ครับ แม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง อายุสี่เดือนบวกแม่รุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ ครับแม่ก็ร้อยยี่สิบห้าบวกไปห้าร้อยสามสิบบวกลบนี่ครับ สดๆครับพี่น้องครับ นี่ครับโคมนี้ ผมคิดแค่สองหมื่นสี่พันบาทครับพี่น้องครับ สองหมื่นสี่พันบาท ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตร หรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้ายกสองโคมใส่กันแม่ลูก เมียตัวแม่โบดลูกขาวกับแม่เล่นี่ผมคิดแค่ สี่หมื่นสองพันบาทครับพี่น้องครับสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิเมะครับพี่น้องครับ ก่อนที่ซื้อ ก็ปรึกษากันคนในครอบครัวครับพี่น้องครับ เห็นดีน้ำกันจังซื้อครับพี่น้องครับ หลักอีกอย่างอย่างที่ผมนำเรียนไปหลายๆคลิปครับพี่น้องครับการลงทุน งวดราคานี่อัตราเสี่ยงในการขาดทุนแทบบ่มีเลยครับพี่น้องครับ มีแต่ได้กำไรไปหนาครับพี่น้องครับเราก็เลี้ยงง่าย กินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องครับกัดกับสัตว์เร็วครับพี่น้องครับ ข้อดีครับพี่น้องครับสามารถพาพ่อใหญ่ได้ นี่ครับ ผู้เพิ่นเคยเลี้ยงเพิ่นสิเข้าใจครับงัวพันธุ์นี้ครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนเด้อครับเพราะว่าเปิดช่อยให้คักเราครับพี่น้องครับ ราคากะบ่แพงครับพี่น้องครับราคากะบ่แพง แล้วก็อีกอย่างการเลี้ยงงัวนี่อย่าไปนำกระแสครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าเห็นกระแสงัวหูมากกะแลนต่ำกระแสงัวแดงมากกะแลนต่ำครับพี่น้องครับต้องสั่นจบจบแน่นอนครับจบหม่องไหนหม่องว่า งัวเฮามันก็มีขึ้นมีลงครับให้เฮาเลี้ยงอิงเนี่ยไว้ที่สุดครับพี่น้องครับ เลี้ยงอิงเนี่ยเลี้ยงอ้วนนี่สิดีที่สุดครับ ดีหม่องไหนในยุคปัจจุบันนี่ คนซื้อคือยังผมไปซื้อนี่ผมกับเมืองเนี่ยกันครับพี่น้องครับ ร้อยทั้งร้อยแล้วครับถ้างัวอ้วนมากนี่ มันเข้าตาพ่อค้าเหมือนครับพี่น้องครับเว้ากันตามตรงเลยเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าจ้อยๆแม่นสีแดงโบดแม่นสี งัวพันธุ์ดีกระทางกับราคาถือคือเอาครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับเมืองไห้คักๆนะครับพี่น้องครับครับสำหรับไทยคลิปนี้ ก็ใครขอความเมตตาขอความกรุณา ฝากติดตามทางช่อง YouTube Uc พาโคสิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากเขามาเมืองคลิปนั่นเลยครับพี่น้องครับเป็นช่องน้องไม่ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บปลายทางเลยครับพี่น้องครับ สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้นะครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ